สวัสดีครับวันนี้ทางศูนย์วิทย์ของเราจะมาสาธิตการทำ ไม้สอยผลไม้ราคาประหยัดโดยใช้งบศูนย์บาทนะครับ เริ่มต้น เราหาขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้วนะครับมาทำการ ตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ เมื่อวาดเสร็จแล้วเราก็จะทำการตัด ในส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับตามรอยที่ จากนั้นเราก็จะนำส่วน หัวของขวดนะครับมาสวมกับ ด้ามไม้นะครับที่เราได้ทำการจัดเตรียมไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็นำสกรูนะครับ มาทำการ ขันลงไป เสร็จแล้วเราก็จะได้ไม้สอยผลไม้หน้าตาน่ารักอย่างนี้นะครับ เราพบกันอีกครั้งนะครับต่อไปเราจะมาทำการสาธิตวิธีใช้ไม้สอยผลไม้ในงบศูนย์บาทกันนะครับ และนี่ก็คือเป้าหมายของเรานะครับ นะครับ ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ามากมายเกิน งบศูนย์บาทนะครับ ครับวันนี้ทางเราก็ขอจบการนำเสนอคลิปการทำไม้สอย แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ